sadiomane เด็กชายจากหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบามบาลี ประเทศเซเนกัล หมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีโรงเรียนที่ดี แม้แต่สนามฟุตบอลยังเป็นเพียงดินแห้งๆ กับลูกบอลที่เขาต้องประดิษฐ์ขึ้นเอง ตอนเด็กเขาเคยต้องแอบหนีครอบครัวไปทดสอบฝีเท้า เพราะไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะไปได้ไกล แต่วันนี้เขาไปไกลกว่าทุกคนคาดฝัน เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก คว้ารางวัลนักเตะแอฟริกันยอดเยี่ยม และกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีชื่อเสียงที่สุดของทวีป แต่สิ่งที่น่าจดจำที่สุดไม่ได้อยู่ในสนาม มันอยู่ที่หัวใจของเขา มาเน่ใช้เงินที่หามาได้จากความสำเร็จในสนาม เพื่อเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านบ้านเกิดของเขา เขาสร้างโรงพยาบาลมูลค่ากว่า หกแสน ดอลลาร์ เพื่อให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องเดินทางไกล หกสิบ กิโลเพื่อไปหาหมอ เขาสร้างโรงเรียนมูลค่า สามแสน ดอลลาร์ เพราะเขาเชื่อว่าการศึกษาเปลี่ยนอนาคตได้ เขาใช้เงินช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ เขานำอินเทอร์เน็ต สี่จี มาให้ทั้งหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กๆ ได้เชื่อมต่อกับโลกกว้าง ได้เรียนรู้ ได้ฝัน และตอนนี้เขากำลังสร้างที่ทำการไปรษณีย์เพื่อต่อเติมระบบพื้นฐาน ให้หมู่บ้านมีชีวิตที่ทันสมัยขึ้น มาเน่เคยพูดว่า ผมไม่ต้องการรถหรู บ้านหลังโต หรือเครื่องบินส่วนตัว สิ่งที่ผมอยากได้คือ ช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาคือคนที่ทำให้คำว่าซูเปอร์สตาร์ไม่ได้หมายถึงแค่ฝีเท้าในสนาม แต่หมายถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่นอกสนามด้วย sadiomane ผู้ชายธรรมดาที่ทำสิ่งไม่ธรรมดา ตำนานทั้งในสนามและในหัวใจของคนทั่วโลก